ดูก็รู้ว่าคลั่งรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน นอกจากตูนจะทำบ้านเป็นวัดแล้วนะคะ สวดมนต์ทำสมาธิเจริญสติภาวนา ตูนยังอัญเชิญองค์เทพนะคะ ที่ตูนนับถือ เชิญท่านมาประดิษฐานอยู่ที่บ้านด้วย มีน้องๆนะคะ ในกลุ่มจะถามตูนว่า เวลาตูนจัดวางหิ้งพระหรือหิ้งขององค์เทพเนี่ยตูนมีหลักการยังไง ส่วนตัวนะคะตูนจะไม่ค่อยมีพิธีรีตองเท่าไหร่ แต่ให้คิดเสมอว่าองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เราจะจัดวางอะค่ะ ก็ดูให้เหมาะสม แค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเลย บทสวดนะคะตูนก็จะใช้เป็นภาษาพูดเนี่ยแหละค่ะ พูดให้เข้าใจสื่อสารตรงไปตรงมาแค่นั้นทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติค่ะ อย่าซับซ้อน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจเราดีที่สุดค่ะ ท่านรู้จักพวกเราดีกว่าที่ตัวเรารู้จักตัวเราเองอีกนะคะ มีเพื่อนๆน้องๆนะคะ มักจะเข้ามาขอเคล็ดลับตูนว่าทำยังไงให้เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอเข้ามากราบขอพรองค์พ่อองค์แม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้สังเกตหนูมูสิกะนะคะ ว่าทำไมมีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะตูนจะมาแบ่งปันเทคนิคเวลาขอพรองค์พ่อให้ฟังค่ะ